大家好
พวกเราอันนี้อันนั้น เย้ วันนี้ก็จะพาพี่มาดู INTO วัน ที่เป็นแบบ Funny Dance เพิ่งไม่กี่วันนี้เองที่ปล่อยมา อืม มีการจับฉลาก น่าจะจับฉลากในการเลือกชุดมาเต้นในเพลง Storm Center ค่ะ
อืม โอเคเฮ้ยชุดเรือน่ารักเยอะ
ชุดแบบ
อ๋อไม่ใช่เรืออ่างอาบน้ำ
ใช่
คิดว่าเรือ
คือชุดแบบใหญ่มาก
ใคร
คนไหน
อ้วน
ชุดเอลไน
นายเหรอ
มีการน่ารักมาก น้องนายหา
ใครวะใส่หมวก
ชื่อหยวน
อ๋อชุดอะไรอะกระหัง
กระเป๋า
อ๋ออะไรว่าปลาหมึก
อืมสงสารชุดน้องหมิวมาก โอ้ยน้องแพท ใครหาชุดมาให้น้องก่อน เอ
ใครใครคือผมขาว
อ๋อพี่ป๋อโอ้ยเสียเจียวก้มไม่ได้ เอเคคือไม่ไหวอ่ะ
ใครใส่ชุดดำอ่ะมองไม่เห็นชุด
อ่าคือน้องไม่เปิดหมวก โอ้ยชาวหัวหล่อเกินไปอ่ะเนี่ยหล่ออยู่คนเดียวจะอยู่นะ
นอนพีคไง
ตลกน้องนาย
ข้างหลังปลาจริงวะ
เป็นเป็น แอล อี ดี
เอ อี ดี
ที่เป็นแบบ
แอล อี ดี
นั่นแหละ
อุ้ยสวยอ่ะข้างหลัง
นี้ <laughs> มันค่อนข้างจะลำบากมงกุฎพี่ปอหล่น
ให้หัวล้าน
เอเคโอ้ยลื่น
เอเคคือขำสุด
โอ้ยลิมโม่ คือก็คือที่มองไม่เห็นหน้าน้อง
หลินว่ามันจะได้คือของ เอ เค เนาะ
โอ้ย เฮ้ยชุดน้องนายแซ่บเลย เก็บอึ๊บ
ผอม เต้นจนผอม
ดูช็อตนี้ไหม
เอาจริง
หนวดเขามันได้นี่แหละ ตลกแม่เอา ไปแล้วรีบมากแม่ เอาคือไอ้ ใครเลือกชุดให้น้องก่อน
อืม
เอาดีๆ
อืม
จีหยวนควรได้ชุดที่ดีกว่านี้หล่อเกินไปอันเนี้ยเข้ากับจีหยวนมากเกินไป
ต่ออยู่คนเดียวเลย
อืม
คนอื่นแบบอย่างขำ
ชอบตรงไหนท่าที่แบบก้มไม่ถึงแบบติดพุง
เออ แต่เต้นจนผอมเลยนะเต้นปุ๊บผอมปั๊บ
แบบเลยนี่แหละนี่คือผลการออกกำลังกายทุกคน
เออ
แล้วว่าน้องนายเป็นตัวอย่าง
เออ
อืม
ไม่ชอบชุดหลิวยิวน้องหลิวเออ
อืม อืมชุดน้องหลิว
เออ
มันดูลำบากในการเดินอ่ะ
เต้น
แค่แล้วคือออกมาแบบยาวมาก
เออ
เริ่มยังเป็ดอยู่
แต่ชุดน่ารักมาก
เอ เค คือ the best
จริง หัวร้าน
เขาเรียกเป็นอะไรนะไม่ใช่อาแปะเขาเรียกเป็นอะไรนะ เอ๊ะเขาเรียกนะ
อาจูชี
ภาษาตำชัง
ผ้าถังซัมจั๋ง
อ๋อ นึกชื่อไม่ออกอ่ะ เหมาะกับน้องๆมากเวอร์ชันเนี้ย
จริง
น่ารักมากฝากติดตามน้องๆด้วยค่ะ INTO one อืม
อันนี้เพลง Storm Center
อย่า
เออ
ถ้าถ้าดูซอมเตอร์อันนั้นแบบไม่สนุกจุใจมาดูเวอร์ชันนี้ได้
อืม
รับประกัน ตั้งแต่แรกจนจบ ค่ะก็ฝากอีกรอบ INTO one นะคะเพลง Storm Center พี่
Storm Center
เพลง Storm Center ค่ะแล้วก็ฝากเราด้วยค่ะช่องอันนี้อันนั้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งจ้า
ไม่พลาดคิวต่อไปนะคะ
ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบาย
วันนี้ก็ไปแล้ว